ครับ กราบเรียนท่านประธาน วุฒิสภาที่เคารพ ผมถวิล เปลี่ยนศรีสมาชิกวุฒิสภาครับ ประเด็นที่ผมจะ อภิปราย ในเรื่องผลการศึกษาครั้งนี้ก็คงเป็นประเด็น เล็กๆเท่านั้นนะครับแต่ก็ คิดว่าคงเป็นประเด็นที่ติดใจอยู่ในหลายๆท่านด้วยกันนะครับอันแรกเลยต้องขอบคุณคณะ กรรมาธิการ แก้ไขปัญหาความยากจนและลดความเหลื่อมล้ำนะครับต้องขอบคุณทางคณะทำงานที่ได้ไปศึกษาเรื่องของการแก้ไขปัญหาคน ล้นคุก แล้วก็การแก้ไขปัญหาคนที่จะออกมาและให้เขากลับไป สู่สังคมนะเดี๋ยวพอท่านประธาน คณะทำงานท่านชันเชา วยชยานุกิจนะครับซึ่งผมก็รู้จักท่านเป็นอย่างดีนะครับต้องขอบคุณเป็นอย่างมากนะครับผมเองไม่มีอะไรเลยที่จะ คัดค้านหรือโต้แย้งผลการศึกษาและข้อเสนอทั้ง10ข้อของท่านนะครับผมคิดว่าเป็นข้อเสนอที่ ดีๆทั้งสิ้นนะครับ ปัญหาเรื่องของคนล้นคุกนั้นผมคิดว่าเป็นปัญหาที่มี ความสำคัญนะครับแล้วก็สร้าง อะไรฮะสร้างเรื่องของความ เวทนาต่างๆพวกนี้นะครับต้องนอนต้องอยู่กันอย่างแออัดนะครับผมคิดว่าไม่มีใครนะครับที่จะไม่ตระหนักและเห็นความสำคัญของเรื่องนี้นะครับเรื่องของการที่ ออกมาสู่สังคมแล้ว ถูกตีตาบาปไม่รับการยอมรับ นะฮะ แล้วก็จำเป็นต้องกระทำความผิดใหม่หรือว่าไม่สามารถจะมีที่ยืนที่อยู่ในสังคมได้ก็เป็นปัญหาที่สำคัญนะครับ ข้อเสนอทั้งหลายทั้ง10ข้อนี่ผมคิดว่าตั้งแต่เรื่องของ ข้อเสนอที่ต้นน้ำเพื่อลดคนที่เข้าสู่การต้องขังจำคุกนะครับ ที่กลางน้ำเรื่องของการเมื่อเข้าไปแล้วก็พยายามที่ปรับเปลี่ยนนะฮะพฤติกรรมปรับเปลี่ยนความคิดต่างๆนะฮะอันนี้เป็นเรื่องที่ดีทั้งสิ้นนะข้อที่3เรื่องการแก้ไขปัญหาที่ปลายน้ำเมื่อเขาออกมาแล้วเนี่ย ก็ให้เขาเข้าสู่สังคมมีโอกาสที่จะกลับเนื้อกลับตัวและเป็นคนดีของสังคมต่อไปนั่นก็เป็นข้อเสนอที่ดีมากรวมทั้งข้อเสนอที่เหลืออีก7ข้อเป็นข้อเสนอที่ดีทั้งนั้นนะครับ ผมติดใจอยู่ประเด็นเดียวนะครับความจริงแล้วก็ไม่ใช่ความ รับผิดชอบอะไรของคณะทำงานหรือคณะกรรมาธิการชุดนี้ทั้งสิ้นเพราะว่าข้อเสนอที่เสนอมานั้นเป็นข้อเสนอที่ดีทั้งสิ้นนะครับที่ผมติดใจก็คือเรื่องของ ข้อเสนอการแก้ไขปัญหาที่ต้นน้ำนะครับ ท่านเสนอมาหลายเรื่องนะครับซึ่งก็เป็นเรื่อง ที่ต้องทำทั้งสิ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการที่จะ อะไรครับ ลดทอนความเป็นโทษทางอาญา ก็คืออย่าไปทำให้ทุกอย่างเป็นโทษทางอาญาไปเสียทั้งหมดนะครับลด การเข้าถึงเรื่องของการปล่อยตัวชั่วคราวนะครับ การใช้มาตรการอื่นแทนการลงโทษจำคุก การได้รับอภัยโทษ การพักโทษการกักขังที่บ้าน การคุมประพฤติหรือมาตรการอื่นๆเช่น การให้ทำงานบริการทางสังคมแทนการกักขังกรณีไม่มีเงินชำระค่าปรับพวกนี้ดีทั้งสิ้นนะครับทั้งข้อเสนอข้อนี้และอีก9ข้อที่เหลือนะครับแต่สิ่งที่ผมเป็นห่วงก็คือว่า เวลา ข้อเสนอดีๆพวกนี้ออกไปเนี่ยนะครับเวลานำไปสู่การปฏิบัติเนี่ย ผมเกรงว่า มันจะกลายเป็นว่า ข้อเสนอที่ดีๆนั้นเนี่ย นะครับเริ่มต้นดี เข้าไปสู่กระบวนการทำงานแต่พอปลายออกมาเป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับซึ่งอันนี้ ก็เกินกว่าที่คณะทำงานกว่าคณะกรรมาธิการจะไปรับผิดชอบเรื่องนี้แต่ว่า ผมคิดว่าจำเป็นต้องพูดตรงนี้ไว้นะครับว่า ผมไม่ได้มีความรังเกียจเดียดฉัน นะครับผู้ที่ต้องโทษผู้ที่กระทำความผิด อาจจะโดยประมาทโดยรู้เท่าไม่ถึงการหรือแม้แต่ กระทำโดยเจตนาแต่ว่ากลับออกมากลับเนื้อกลับตัวได้นะครับแต่ท่านต้องนึกถึงอีกด้านหนึ่งด้วยนะครับสังคม ควรจะต้องปลอดภัยมากยิ่งขึ้นนะครับผมเห็นเวลานี้เนี่ย โทษผู้ที่ต้องโทษ จำคุกเนี่ยนะฮะ ผมก็ติดใจมานานแล้วนะครับ โทษประหารชีวิตมีอยู่ในกฎหมาย หลายมาตราในกฎหมายอาญานะครับ คำพิพากษาถึงที่สุดให้จำคุกก็มีไม่เว้นแต่ละวันให้ประหารชีวิตหรือจำคุกตลอดชีวิต ก็มีไม่เว้นแต่ละวัน แต่ข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นไม่มีใครเดินไปสู่หลักประหาร ไม่มีใครถูกจำคุกตลอดชีวิต พวกคนเหล่านี้ได้รับการพักโทษได้รับการลดหย่อนอภัยโทษต่างๆพวกนี้ออกมา แล้วก็มีบ่อยครั้งนะครับที่คนเหล่านี้กระทำความผิดอีก ผมคิดว่าถ้าลองตรวจสอบดีๆอาจจะพบ หลักฐานนะครับว่ามีคนที่กระทำความผิดฐานฆ่าผู้อื่นหรือที่โทษถึงประหารชีวิตเนี่ยถึง2ครั้ง หรืออาจจะ3ครั้งหมายความว่า ต้องโทษแล้วเข้าไปรับโทษออกมา แล้วก็ทำความผิดอีกแล้วก็เข้าไปใหม่แล้วก็ออกมาอีกเนี่ยผมคิดว่าตรงนี้ คือข้อเสนอทั้งหมดเป็นข้อเสนอที่ดี ข้อเสนอที่จะพยายามลดคน แต่ผมเกรงว่าพอไปสู่การปฏิบัติ มันจะกลายเป็นอย่างอื่นนะครับสังคมจะเกิดความเจ็บช้ำน้ำใจนะครับผู้คนจะไม่กลัวเรื่องของการกระทำความผิดตัดสินใจทำความผิดได้ง่าย เพราะยังไงก็ ไม่ต้องโทษถึงที่สุดในเรื่องของการจำคุกตลอดชีวิตหรือการประหารชีวิต ถ้าเราไปมุ่งอย่างนี้นะครับมุ่งเห็นว่าปัญหาของคนล้นคุกเป็นปัญหาที่สำคัญจำเป็นอย่างเร่งด่วนที่ต้องรีบ เอาคน ออกจากคุกจำเป็นอย่างเร่งด่วนที่จะไม่ให้คนเข้าคุก แล้วเราไปละเลยเรื่องของความปลอดภัยของสังคมส่วนรวมเรื่องของความรู้สึกของผู้ที่สูญเสียผู้ที่ถูกกระทำนะครับ อันนี้ผมคิดว่าจำเป็นต้องสร้างความสมดุลให้เกิดขึ้นให้ได้นะครับ ผมพูดมาทั้งหมดนี้ ผมคิดว่าไม่ได้อยู่ในความรับผิดชอบ ของคณะกรรมาธิการหรือคณะทำงานทั้งสิ้นข้อเสนอ ของท่านทั้ง10ข้อผมสนับสนุนและขอเป็นกำลังใจให้ทำต่อเพียงแต่ว่าขอให้พิถีพิถันขอให้ช่วย ได้กันสอดส่องด้วยนะครับว่ากระบวนการไปสู่ผลลัพธ์จากข้อเสนอที่ดีดีๆเหล่านี้เนี่ย มันควรจะมีผลลัพธ์ สุดท้ายหรือผลที่ออกมาที่ดีด้วยแต่ไม่ใช่ผลที่ออกมาแล้วกลายเป็นตรงข้ามทำให้คนไม่เกรงกลัวความผิดทำให้คนพร้อมที่จะกระทำความผิดไม่เกิดความยับยั้งชั่งใจสร้างความเครียดแค้น เจ็บช้ำน้ำใจให้กับผู้ที่ได้รับผลจากการกระทำความผิดดังกล่าวนั้นนะครับขอบพระคุณอย่างสูงครับขอบคุณท่านประธานครับ